อันนี้คือทำสีแล้วนะ จะเห็นได้ว่ามันขาวขึ้นมาเลยนะ เห็นไหม สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาบูรณะนะครับ ตู้นะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์เก่านะครับนี่นะ ให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นตู้อีเกียนะครับ ซึ่งดูมันหลายปีแล้วนะ 6-7 ปีแล้วมันเหลืองมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเนี้ยผมจะมาเอามาทำสีใหม่นะครับ นี่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ทำเสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็รื้อชั้นอะไรออกมาหมดแล้วนะ มากองอยู่ตรงนี้ครับนี่ อันนี้เป็นชั้นไม้นะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ผิวก่อนนะครับ คลิปนี้นะผมจะพ่นแค่ชั้นเดียวนะครับ ก็คือผมจะไม่พ่นรองพื้นนะ ผมจะขัดเปิดผิวแล้วก็พ่นนะครับผมนะครับ เป็นแบบคือไม่ได้เอางานเนี้ยบมากนะ แต่เอาใช้งานได้ก็โอเคนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพ่นแค่รอบเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ครับอันนี้เครื่องมือก็จะมีหลักๆ ก็จะมีกาพ่นสีแล้วก็เป็นกระดาษทรายนะครับเอาไว้ขัดเปิดผิวนะครับผมนะครับ ก็แล้วแต่แบบว่าพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีเครื่องทุ่นแรงอะไรก็เอามาใช้ได้เลยนะครับ กาพ่นสีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะใช้เป็นกานี้นะ เป็นกานี่นะครับ ตัวนี้นะ HVLP นะครับนะ เดี๋ยวจะลองพ่นให้ดูว่างานออกมาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเจ้าตู้ใบก่อนที่ผมทำตู้เสื้อผ้าผมใช้กา King Spark ตัวนี้นะครับ ซึ่ง สีออกมาก็เนียนมากแล้วก็สวยมากๆนะครับผมนะครับ ซึ่งราคาโดดกันเยอะนะ ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณไม่เกิน 3,000 นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาพันนิดๆนะครับ 1,000 กว่าบาทนะครับผมนะครับ เดี๋ยวมาดูว่างานจะออกมาเหมือนกันไหมนะครับผมนะครับ ครับโอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาเก็บ ผิวก่อนนะ มาเปิดขัดเปิดผิวก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาพ่นสีกันนะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับไปลุยกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาทำสีกันนะครับผมนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เตรียมผิวแล้วก็พวกรูเลออะไรก็ เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปพ่นสีกันครับ ส่วนสีที่ผมใช้นะครับ ผมใช้เป็นตัวนี้นะ เป็นสีอะคริลิกนะครับ ที่ผมเหลือใช้นะครับ เป็นสี TOA นะครับ ก็นำมาผสมทินเนอร์ในอัตราส่วน1:1นะครับ อันนี้1ส่วนแล้วก็ทินเนอร์1ส่วนนะครับ ทินเนอร์ก็ต้องเป็นทินเนอร์อะคริลิกนะครับ เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ แต่มันต้องเป็นทินเนอร์อะคริลิกแบบนี้นะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเอาผสมใส่กานะครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เราจะพ่นสีนะครับ แล้วผมก็เอาสีที่ผมผสมไว้นะ มาใส่แก้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเทใส่ในกระบอกที่เอาไว้พ่นสีนี่นะครับ กาพ่นสีตัวนี้นะครับ ก่อนเทนะครับ เราก็ต้องใส่ มันจะเป็นกระดาษกรองนะครับ กรองพวกเศษสิ่งสกปรกนะครับ ไม่ให้เข้าไปอุดตันนะ ตอนเราพ่นสีนะครับ แล้วก็เทเข้าไป เดี๋ยวผมเทสีแล้วนะครับ ผมจะไม่เทเต็มนะ ผมจะเทประมาณ2ใน3นะครับ ประมาณนี้นะครับ เทประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็แค่นี้ก็พร้อมที่จะไปพ่นแล้วนะครับ ครับ ก่อนพ่นนะ เราก็ใส่หน้ากากป้องกันให้เรียบร้อยนะครับผม นะครับ ใส่หน้ากากป้องกันแบบนี้แล้วก็แว่นตานะครับ ครับ ตอนนี้ก็พ่นเสร็จไป1ใบแล้วนะครับ นี่นะ นี่นะครับ เสร็จแล้ว1ใบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำอย่างนี้กับอีกใบหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จครบ2ใบแล้วนะครับ เห็นไหมนี่นะ ประมาณนี้เลยนะ อันนี้คือพ่นรอบเดียวนะ ไม่ได้รองพื้นด้วยนะครับ ก็ดูสีก็มันก็โอเคแล้วนะครับ ครับนี่นะครับ ผมเทียบให้ดูนะ ระหว่างใบที่ยังไม่ทำสีกับทำสีนะ อันนี้คือยังไม่ทำสีนะครับ <laughs> อันนี้คือทำสีแล้วนะ จะเห็นได้ว่ามันขาวขึ้นมาเลยนะ เห็นไหม เห็นไหมครับ ดูใหม่ไปเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรารอแห้งแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำอีกบานหนึ่งนะครับผมก็เป็นอันเสร็จนะครับ
หลังจากที่ผมทำเสร็จ1ตู้นะครับแม่บ้านก็ไปให้ผมทำเพิ่มอีก2ตู้นะเป็นทั้งหมด4ตู้เลยนะครับจากเดิมที่2ตู้ที่เราทำตอนแรกนะครับนี่ครับทำเสร็จแล้วดูสีครับเหมือนใหม่อีกครั้งนะครับกลับมาใหม่อีกครั้งเลยนะครับผมนะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับซึ่งถ้าโครงสร้างหลักเนี่ยยังสมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้อยู่นะครับ แล้วมันดูเก่าแค่ตัวผิวสีนะเราสามารถเอามาขัดเก็บผิวแล้วก็ ฟื้นฟูในส่วนของสีขึ้นมาให้มันใหม่ขึ้นมาได้ใหม่นะครับผมอีกครั้งนึงเลยนะแล้วก็เอามากลับมาใช้ได้นะครับยาวนานเลยนะดูสีสิเห็นไหมสีสวยเลยนะครับนี่นะก็ ทั้งคลิปนี้นะครับ ผมมีเสียค่าใช้จ่ายไปทั้งหมดนะครับ 400 กว่าบาทนะครับผมนะครับนี่นะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นแนวทางกับพี่ๆที่กำลังหาวิธีฟื้นฟูเฟอร์นิเจอร์เก่าๆอยู่นะครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ